ขอเสียงต้อนรับซูลู ดังเอกตบมือตบมือตบมือ
มาแล้วมาแล้วซูลูมาแล้ว เออบ่ได้บ่ได้ อย่ามาอย่ามาเร็ว ขึ้นแล้วเร็วแถวนะ
อันซูลูแลนเป็นแถวแลนเป็นแถว
อันอย่าไปไกลกองไฟไหลไฟสิไม้ไม้
ยับออกมาอีก
ซูลูแซมบาโล ซูลูมาชิกา ซูลูแซมบาโล ซูลูมาชิกา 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 คิมคียาสกเร ยุซาฟาริกา คิมคียาสกเร ยุซาฟาริกา ซูลูแซมบาโล ซูลูมาชิกา ซูลูแซมบาโล ซูลูมาชิกา อ่ะซูลูซูลู ซูลูฟังครูอ่ะฟังไอฟังไอ
บอกภาษาต่างประเทศ
ซูลู ล้อมวงรอบกองไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ล้อมวงรอบกองไฟลูก เออ ยืนยืนอ้อมกองไฟไหม อันนี้ไปใกล้ไหลไฟมันสิไหม
ถอยออกมาอีกถอยออกมาอีก
ถอยออก เออเอายืนฟังเดียวกัน อ้อมแผลลูกอ้อมอ้อมอ้อมเออ ถอยหลังออกมาสักสิบเก้าห่างห่างจากกองไฟสิบเก้า อ่าเรียนเชิญท่านประธานจุดไฟครับ
ซูลู
อ้าวขอเชิญตัวแทนจุดไฟ ซูลูถอยออกแม่งห่างถอยออกแม่งห่าง ถอยออกอีกสามเก้าเร็วซูลู ถอยออกไปอีกระวังข้างหลังด้วย เอออย่าเหยียบไฟเด้อ ไฟแท้เนี่ยนะผู้หาซื้อไฟปลอมมามี
เออหาผู้หาเด็ดไฟแท้ ไฟมาแล้ว
ขอเสียงตบมือให้ไฟหน่อยเร็วซูลูดีใจ ซูลูคุกเข่าลงคุกเข่าลงเคารพไฟ เพราะเผ่าจูลูจะบูชาไฟ โอหิมจา วาเซวาเซวาโลหิมจา เอาซูลูวิ่งอ้อมกองไฟ สักสามรอบแล้วเข้าไปอย่าวิ่งใกล้อย่าวิ่งใกล้ เออ มาพวกเราซูลู เรามาเล่นรอบกองไฟ สุขหรือไทยรวมวงเฮฮา ซูลูจ้า
หัวหน้าเผ่า หัวหน้าเผ่าพาลูกเผ่าออกเลยลู
ซุมบะ
รอบสุดท้าย
ซุมบะ ซุมบะ
ซุมบะ บะซุมบะ ซุมบะ เอาปรบมือให้กับซูลูอีกหนึ่งรอบ
พอเลิกงามยามได้เวลา เชิญเทพบนฟ้าทุกทิศลอยมาร่วมเป็นพยาน ในคืนกองไฟลุกโชนช่วงไว้ด้วยองค์ประธาน สถิตสถาน พระวิญญาณรอหกของไทย นำกิจการยืนนานสุขสาร เคียงคู่สวรรค์เหมือนเปลวผิวควันฟุ้งฟูของไฟ มวลมารผจญขอให้พ่ายพ้นไปไกลแสนไกลความชั่วทั้งหลาย นั้นมอดไม่ไปชั่วกาล พระบารมีโปรดจงมาคุ้มชีวี ให้ลูกเสือของไทย ยั่งยืน รวมรักสมัครสมาน เกษมสำราญไปทั่วธานี พระอบรมชื่นชมดวงใจ ยามจากกันไปทุกคนอะไรซึ้งในไมตรี ยังจำกองไฟลุกโชติช่วงไว้ได้ทุกนาทีเป็นภาพสักขี ฟังหรือดีไปชั่วนิรันดร์ พระบารมีโปรดจงมาคุ้มชีวี ให้ลูกเสือของไทย ยั่งยืน รวมรักสมัครสมานเกษมสำราญไปทั่วธานี พระอบรมชื่นชมดวงใจ ยามจากกันไปทุกคนอาลัยซึ้งในไมตรี ยังจำกองไฟลุกโชติช่วงไว้ได้ทุกนาทีเป็นภาพสักขี ฟังหรือดีไปชั่วนิรันดร์
อหย่างนะ